นี่ไล่ พรุ่งนี้ไปกินข้าวข้างนอกกันไหม
นายธนงเอ่ยถามไลด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล
ไม่ค่ะ
ไลตอบแทบจะทันที
เออ เดี๋ยวพี่เหมาดื่มให้อยู่แล้วน่า ไม่ต้องห่วงหรอกจะเอาเท่าไหร่
ไม่ค่ะ
ไลตอบไปโดยไม่ต้องคิด
ทำไมล่ะ
หนูไม่ค่อยสะดวกจะเจอนอกคลับนะคะ ถ้าอยากเจอก็มาเจอที่ร้านดีกว่า
ไลพูดตามความจริง ปกติแล้วเธอไม่เคยรับงานที่ต้องไปเจอลูกค้านอกคลับเลย ไม่ว่าจะไปดื่มหรือแค่ไปกินข้าวก็ตาม
เมื่อวานยังไปกับลูกค้าคนอื่นอยู่เลย คิดว่าพี่ไม่รู้หรือไง จองยากจองเย็น จะจองทีไรก็มีแต่โดนเหมาไปแล้ว
นายธนงพูดเชิงสบถ เขาเอนหลังไปพิงโซฟาด้วยอารมณ์เซ็งๆ พร้อมกับหันไปมองทางอื่น บรรยากาศเริ่มมีความมาคูเล็กน้อยเมื่อความเงียบเริ่มครอบงำ นายธนงเหลือบตามองไปที่ไล ก็เห็นว่าไลยังคงนั่งนิ่งไม่ได้สนใจเขา
เห็นว่าเขาเหมาไปตั้งสามวันเลยนี่ ไปทำอะไรกันมาล่ะ ฮะ ทีกับฉันนี่เล่นตัวจังนะ
นายธนงพูดแดกดันยียวนใส่ไล ไลได้ยินดังนั้นจึงหันมามองหน้าเขาแล้วก็พูดขึ้น
ก็คนอื่นเขาไม่ได้คิดแต่เรื่องต่ำตมพฤติกรรมต่ำทรามการกระทำหมกมุ่นเหมือน โอ เออไลแค่ไม่อยากมีปัญหานะคะ ก็คุณธนงเป็นหนุ่มฮอตนี่คะ คงมีสาวๆหลายคนรอถรบไลเป็นแน่
อ่ะ เออ งั้นหรอ แฮ่
นายธนงกอดอกยิ้มพริ้มเบาๆ
ก็จริง งั้นก็ช่วยไม่ได้เนาะ ฮือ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 
นายธนงหัวเราะเบาๆคนเดียวด้วยความรู้สึกภูมิใจ ไล้มองนายธนงด้วยหางตาที่เหลืองกับมุกตื้นๆ
แล้วนี่ไม่คิดจะพูดอะไรเรื่องวันนั้นหน่อยหรือ
ไล้คิดในใจ
เอายังไงก็อย่าเสียเวลาเลย มาต่อกันดีกว่า
นายธนงที่เหลืองกับคำชมเสร็จแล้วหันมาพูดกับไล้พร้อมที่จะเล่นเกมต่อ
ฮือเดี๋ยวจะมอมให้เละเลย คืนนี้เสร็จแน่ น้องไล่
นายธนงคิดแผนชั่วร้ายในใจ สามชั่วโมงผ่านไป ร่างของนายธนงหงายแอกลงนอนคาโต๊ะ เนื่องจากเมาน็อก เพราะแพ้เกมให้กับไล้ตลอดสามชั่วโมงติด